ถึงเวลาของการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ กับไมโครโฟนระดับตำนานที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานอย่าง Shure SM7B นั่นเอง ซึ่งในวันนี้ได้มีรุ่นใหม่ออกมาแล้วนะครับ กับไมโครโฟน Shure SM7dB ก่อนจะมาพูดถึง SM7DB นะครับ ต้องขออนุญาตเท้าความถึงประวัติความเป็นมาของตระกูล SM7 ไมโครโฟน SM7 เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ปี 1973 นะครับทำขึ้นมาเพื่อใช้ในงานพอดแคสต์ broadcast ห้องส่งวิทยุ หรือแม้กระทั่งในการอัดเสียงในสตูดิโอนะครับ ปี 1999 นะครับ ก็ได้มีการพัฒนาตัว Humbucking Coil นะครับ ในรุ่นนั้นก็จะชื่อว่า SM7A นะครับ ปี 2001 นะครับ SM7 ก็ได้เพิ่มตัวโฟมที่เป็นไซส์หนาแบบนี้เข้ามานะครับ ในรุ่นนั้นเนี่ยเรียกว่า SM7B อย่างที่เราทุกคนคุ้นเคยนะครับ ตั้งแต่ปี 2001 เป็นต้นมาก็ไม่เคยเกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆอีกเลยนะครับ ปี 2023 นะครับ ทาง Shure ได้ทำรุ่นใหม่ออกมาแล้วนะครับ นั่นก็คือ Shure SM7DB นั่นเอง หลายๆ คนอาจจะรู้จักหรือว่าเคยเห็นกันมาแล้วนะครับ กับ Shure SM7B ที่ได้รับความนิยมในการใช้ในงานพอดแคสต์หรือว่าในงาน Live Music นะครับ จนไปถึงการอัดเสียงในสตูดิโอนั่นเอง ด้วยรูปแบบการรับเสียงของไมค์ Shure SM7B เนี่ยนะครับที่เป็น cardioid แล้วก็เป็นไมค์ dynamic นะครับด้วยน้ำเสียงของตัวไมค์เนี่ยนะครับที่ให้ทั้งความอุ่น ความคมชัดด้วยนะครับ แถมยังรับเสียงเฉพาะจากทางด้านหน้านะครับ ที่ด้านข้างและก็ด้านหลังเนี่ยแทบไม่มีเสียงเข้าเลยนะครับ จึงเหมาะอย่างยิ่งนะครับในการนำไปใช้งานที่ต้องการใช้ไมโครโฟนหลาย ๆ ตัว แต่ว่าต้องการให้เสียงของแต่ละไมค์เนี่ยแยกกันนะครับ SM7B สามารถตอบโจทย์นั้นได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ ข้อจำกัดเล็กน้อยของ SM7B นะครับที่เป็นไมค์ที่ค่อนข้างเงียบทำให้การใช้งานร่วมกับมิกเซอร์หรือ Audio Interface โดยทั่วไปที่ให้ gain ไม่สูงมากนักเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะให้ศักยภาพสูงสุดของ SM7B ได้ จึงจำเป็นที่จะต้องไปหาซื้อ preamp ภายนอกนะครับเพื่อมา boost gain ของ SM7B ขึ้นมานั่นเอง และด้วยความที่ไมค์ SM7B ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับบวกกับรายการพอดแคสต์ต่างๆเนี่ยนำ SM7B มาใช้กันอย่างแพร่หลายทำให้คนที่ต้องการที่จะสร้างคอนเทนต์ของตัวเอง ต้องการที่จะใช้ไมค์ SM7B เช่นกัน Shure จึงได้ทำการสร้าง SM7B ขึ้นมาใหม่ โดยที่ไม่ต้องใช้ preamp ภายนอกอีกต่อไป นั่นก็คือ SM7DB นั่นเองครับ Shure SM7DB ที่รูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยนะครับดูแล้วแทบไม่ต่างจากเดิมเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วมันมีสิ่งที่ต่างกันอยู่นะครับ หลักๆ แล้วก็คือเรื่องของความยาวที่ยาวมากกว่า SM7B อยู่ที่ประมาณไม่ถึงเซนเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของสีนะครับ ที่ตัว Shure SM7B ตัวเดิมเนี่ยจะเป็นสี Dark Gray หรือว่าสีเทาเข้มๆ เกือบจะดำนะครับ แต่ว่า SM7DB ออกมาเป็นสีดำสนิทเลยนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์โลโก้ Shure ที่เป็นสีดำเงาอยู่ที่ตัวไมค์ด้วยนะครับทำให้รู้สึกถึงความพรีเมียมมากขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของความยาวที่เพิ่มขึ้นมาประมาณไม่ถึงเซนเนี่ยนะครับ ตรงนั้นจะเป็น built-in preamp นั่นเองนะครับทำให้เราไม่ต้องพก preamp ขนาดใหญ่ไปใช้งานให้ยุ่งยากอีกต่อไปนะครับ ในส่วนของคุณภาพเสียงเรียกได้ว่าไม่ต่างจาก SM7B เลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบในเรื่องของคุณภาพเสียงระดับตำนานแบบนี้ไม่ผิดหวังกับ SM7DB แน่นอน เพราะว่าระบบภายในหรือว่าตัวคอยหัวไมค์ต่างๆเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นแบบเดียวกันกับ SM7B เลย ที่ต่างกันจริงๆ ก็คือตัว preamp ที่ built-in มาให้นี่แหละครับ มีอีกสิ่งหนึ่งที่อยากให้สังเกตนะครับ ก็คือในเรื่องของรูปแบบของสวิตช์ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับ ในตัว SM7DB สวิตช์ที่มีมาให้ทั้งตัวที่เป็น preamp แล้วก็ตัวที่เป็นภาค EQ เนี่ยนะครับ สามารถปรับได้โดยการใช้นิ้วเลื่อนอย่างง่ายดายนะครับ ถ้าเทียบกับตัว SM7B ตัวเดิมเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวสวิตช์ที่เป็นการปรับ EQ ที่ด้านหลังตัวไมค์เนี่ยครับ ตัวนี้ต้องใช้อุปกรณ์บางอย่างในการปรับสวิตช์นะครับ ไม่สามารถใช้นิ้วปรับได้เหมือนตัว SM7DB ครับ ในส่วนของสวิตช์ที่ปรับ EQ ด้านหลังตัวไมค์ SM7DB เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วก็คือเหมือนกันกับ SM7B เลยนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ High Pass Filter นะครับในการลดย่านเสียง low ลงมานะครับ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการ boost เสียงกลางเสียงแหลมขึ้นมานะครับทำให้โทนเสียงมีความสว่างมากขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวจะมาพูดถึงสิ่งที่มีมาให้ในกล่องกันหน่อยนะครับ เริ่มต้นเลยก็คือตัวฟองน้ำไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับ ที่ช่วยกันลมเพิ่มเติมนะครับ ใครที่เวลาพูดแล้วมีเสียง plosive sound หรือเสียงเพอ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 สามารถลองเปลี่ยนมาเป็นตัวฟองน้ำไซส์ใหญ่นี้เพื่อป้องกันเสียง plosive sound ได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวแหวนสำหรับปรับไซส์ขาตั้งไมค์นะครับสำหรับใครที่มีขาตั้งไมค์ที่มี port ขนาดเล็กเนี่ยนะครับ สามารถใช้ตัวนี้เพื่อปรับไซส์ทำให้ใช้งานร่วมกับขาไมค์ที่เป็น port ขนาดเล็กได้นะครับ แล้วก็มีสายสำหรับเก็บสายไมค์ที่สกรีนโลโก้ Shure มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือสติ๊กเกอร์ Shure นั่นเอง เดี๋ยวผมจะทดลองเปรียบเทียบเสียงระหว่าง SM7DB แบบที่ไม่ผ่าน preamp เทียบกันกับ SM7B ว่าเหมือนหรือต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นจะให้ทดลองฟังเสียงที่เป็น SM7DB แบบผ่าน preamp ทั้งแบบบวก 18 เดซิเบลแล้วก็บวก 28 เดซิเบลกันครับ
นี่คือเสียงที่บันทึกจาก Shure SM7B ด้วย EQ เป็น Flat ผ่าน Shure MVX2U ที่ gain 55 เดซิเบล
เดี๋ยวผมจะลองทำการทดสอบเสียง SM7DB แบบที่ไม่ผ่าน preamp มาเทียบกันกับ SM7B ดูนะครับ
นี่คือเสียงที่บันทึกจาก Shure SM7DB ด้วยการ Bypass Preamp และ EQ เป็น Flat ผ่าน Shure MVX2U ที่ gain 55 เดซิเบล
ทีนี้เรามาฟังเสียง SM7DB แบบที่ผ่าน preamp กันบ้างนะครับ บวก 18 dB เป็นยังไง แล้วก็บวก 28 dB เป็นยังไง ลองไปฟังดูครับ
นี่คือเสียงที่บันทึกจาก Shure SM7DB ผ่าน Preamp ในตัวที่บวก 18 เดซิเบล และ EQ เป็น Flat ผ่าน Shure MVX2U ที่ gain 40 เดซิเบล นี่คือเสียงที่บันทึกจาก Shure SM7DB ผ่าน Preamp ในตัวที่บวก 28 เดซิเบล ด้วย EQ เป็น Flat ผ่าน Shure MVX2U ที่ gain 30 เดซิเบล
สำหรับใครที่กำลังมองหา SM7B มาใช้งานในการทำคอนเทนต์วิดีโอของคุณนะครับ ให้ลองมองมาที่ SM7DB นะครับ เพราะว่าในเรื่องของคุณภาพเสียงไม่แตกต่างกัน แต่ว่าในแง่ของความสะดวกในการใช้งานไม่ต้องพก preamp เพิ่มเติมตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทดลองเสียงนะครับ มาลองเปรียบเทียบกันดูระหว่าง SM7B กับ SM7DB เนี่ยนะครับ ก็เรียนเชิญมาทดลองได้เลยนะครับ ที่โชว์รูมมหาจักรทุกสาขา หรือว่าร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ แล้วก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่เพจ Facebook Shure Thailand แล้วก็เพจ Facebook มหาจักรโปรนะครับ วันนี้ผมโบหมดหน้าที่แล้วต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ